ทำยังไงให้ทีม work มโนดครับ มีคำถามสั้นๆเลยจากน้องคนหนึ่ง พี่ขอคำแนะนำหน่อยว่า เราดูยังไงว่าทีม work และจะแก้ปัญหานั้นยังไง ผมก็บอกว่าทีมจะ work ไม่ work เนี่ยมันมีหลักแค่ห้าข้อนั่นเอง ผมก็ตั้งคำถามนี้ครับว่าไอ้ห้าข้อเนี้ย ถ้าเติมคำว่าไม่ไว้ข้างหน้าเป็นไม่คุยกัน ไม่เข้าใจกัน ไม่แชร์กัน ไม่ช่วยกัน และไม่มีเป้าหมายเดียวกัน ทีม work ไหม แล้วแก้ยังไงอะครับ ทีมไม่คุยกัน เราก็ให้โอกาสเขาคุยกันสิครับ เราไปดูกันหน่อยว่าเขาคุยกันแบบไหน คุยกันแบบเพื่อนกัน หรือเป็นเพื่อนกัด เอาง่ายๆเนาะ <laughs> ถ้าเป็นเพื่อนกัดเนี่ยสงสัยจะลำบากแหละ เราเนี่ยมีหน้าที่ไปทำให้เปลี่ยนจากเพื่อนกัดมาเป็นเพื่อนกัน เข้าใจกัน เราลองดูซิว่าในทีมเนี่ยเวลาคุยกันเนี่ยเขามีไหมครับว่ามีการ confirm การยืนยัน มีการถามว่าเข้าใจไหม มีการสื่อสารอะไรกันไหม ถ้ามีปัญหาแปลว่าเขาขาดทักษะในเรื่องการสื่อสาร แชร์กัน มนุษย์เราเนี่ยมีไอเดียครับ แต่เราต้องการสร้างให้เกิดการยอมรับฮะยอมรับซึ่งกันและกัน นั่นนั่นหมายความว่ามันต้องเริ่มที่ใครฮะเริ่มต้นที่ตัวหัวหน้าเนี่ยครับ เราเริ่มหัดรับฟังน้องเขา และน้องเขาจะเริ่มหัดรับฟังกันนั่นก็คือการให้เกียรติและรับฟังความเห็นคนอื่น อันเนี้ยเขาถึงอยากจะแชร์ อันนี้แก้ไม่ยาก ตัวที่สี่ครับคือช่วยกัน หมายความว่าเขาได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไหม บางเรื่องเนี่ยเราไม่รู้ก็ไปค้นกันไหม มาช่วยกันเพื่อเติมเต็มในจุดนั้น ยกอย่างเช่น ข้อมูลการตลาดว่าปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับ ที่มันเกิดการผิดพลาดเราจะไปช่วยกันแก้ ถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าช่วยกันนะไม่ใช่โทษกัน ดูให้ดีนะ ช่วยกันเนี่ยคือช่วยกันเพื่อก้าวข้ามปัญหาอุปสรรค เราจะเห็นชัดเลยฮะ ตรงจุดเนี่ยมันชัดว่าใครช่วยหรือไม่ช่วยนะครับ สุดท้ายฮะ เป้าหมายเดียวกันหรือเปล่า ไอ้ที่กำลังทำงานเนี่ย ไอ้ทีมที่กำลังทำงานเนี่ย เป้าหมายอยู่ไหน ไปดูกันนิดนึงครับว่าทีมของเรา work หรือไม่ ลองเช็คดูครับ ห้าข้อ คุยกัน เข้าใจกัน แชร์กัน ช่วยกัน และมีเป้าหมายเดียวกัน ลองคิดง่ายๆครับ ในห้าข้อนี้ ถ้าเติมคำว่าไม่ในข้อใดข้อหนึ่ง ทีมจะ work ไหมครับ